สวยย้อนวัย เด็กลงเป็น สิบ ปี คุณสุนารี นักร้องขวัญใจชาวไทยกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ในการศัลยกรรมดึงหน้าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่โรงพยาบาลศัลยกรรมดับเบิลยู ทำทั้งที ต้องสวยปังจากปัญหาหนังตาตก ถุงไขมันใต้ตาเยอะ และใบหน้าหย่อนคล้อย มีริ้วรอย คอเหี่ยวย่น ทำให้ดูแก่เกินวัย ไม่มั่นใจเวลาทำงาน แก้ไขหนังตาตกเทคนิคซ่อนแผลใต้คิ้ว สอบราวเลฟ ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตา ดึงหน้าสามส่วน ทั้งส่วนบนกลางล่าง และตัดไขมันใต้คาง ผลลัพธ์ประทับใจมากค่ะ ผลลัพธ์หนึ่งปีที่ทุกคนเห็นต้องตกใจ ในความสวย ผลลัพธ์ชัดเจน ใบหน้ากระชับขึ้น เหนียงห้อยที่เป็นปัญหาก็หายไป ริ้วรอยลดลง ดูอ่อนวัยขึ้น หมดปัญหาหนังตาตก ถุงไขมันใต้ตาเยอะ ย้อนวัยเป็นสิบปี รอยแผลแทบไม่เห็น ทำให้มั่นใจสุดๆ งานก็เข้ามาแบบรัวๆ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ปังแบบนี้ต้องศัลยกรรมดึงหน้าที่โรงพยาบาลศัลยกรรมดับเบิลยูเท่านั้น